นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาศสันติ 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 พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตะรายา วินาสสันติ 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 Buddhaṃ โหม ธัมมัง โหม สังฆัง ล้อม Antarāyā vinassanti. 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 Buddhaṃ โหม ธัมมัง โหม สังฆัง ล้อม Antarāyā vinassanti.
พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตะรายา วินาสสันติ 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 พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาศสันติ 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 พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตะรายา วินาสสันติ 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 พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตะรายา วินาสสันติ